เทคนิคในการทำแพทเทิร์น จุดสำคัญพี่รียกให้3จุด จุดข้างคอ จุดข้างไหล่ จุดใต้รักแร้ ไม่ว่าจะเป็นชิ้นหน้าชิ้นหลัง ก็ตามนะคะเราจะทำให้จุดที่ตอนเราโค้งนะคะตอนที่เราโค้งให้เขาตั้งฉากเสมอนะคะตอนที่เราโค้งให้เขาตั้งฉากคืออะไร เตรียมไม้บรรทัดนะคะ ไม้บรรทัดถ้าเป็นลักษณะที่มันเป็นฉากแบบนี้นะคะเราก็จะวางง่ายนิดนึงเพราะอะไรพื้นที่มันยาวแบบนี้มันใหญ่เนาะแต่ถ้าไม่มีเราใช้ตัวนี้ธรรมดา ใช้ไม้บรรทัดปกติเราเนี่ยแหละมาเดี๋ยวพี่รีจะลองทำตัวนี้ให้ดูก่อน ถ้าเราโค้งออกมาแล้วนะคะลองเช็คดู เอาไม้บรรทัดแบบนี้นะคะให้ริมนี้อยู่เท่ากับเส้นบน ส่วนริมด้านข้างให้เขาอยู่เท่ากับเส้นข้าง มันควรตั้งฉากนะคะเนี่ยนะคะอันนี้คือให้มันตรงนะคะด้านข้างก็ให้เขาเท่ากัน ช่วงข้างคอก่อนที่เราจะโค้งมันต้องขีดตั้งฉากก่อน ตั้งฉากก่อน ใช้สีลงให้เลยนะคะเราจะได้เห็นว่าอ๋อมันต้องฉากประมาณนี้ ตั้งฉากลงมาก่อน ประมาณนะคะโดยประมาณ3กระเบียด จากริมนะ โดยประมาณ3กระเบียด ใช้ไม้บรรทัด ใช้สายวัดนะคะใช้สายวัดวัด3กระเบียดหรือ1นิ้วก็ได้นะคะ1นิ้วหรือ3กระเบียดก็ได้แต่พี่รี1นิ้วแล้วกันประมาณ1นิ้วถ้าไซส์ใหญ่หรือถ้าไซส์เล็กก็ประมาณ3กระเบียด วัดจากริมนี้นะคะ ลงมา ของพี่รีเอา3กระเบียดก็คือประมาณนี้ติ๊กไว้ ช่วงนี้ค่อยโค้งมาหาคอหลัง แสดงว่าช่วงนี้เขาต้องตั้งฉากขีดตรงลงมาก่อน นะคะถ้าเป็นไม้บรรทัดนี้นะคะเราก็เอาสันตรงนี้นะคะให้อยู่ตรงไหล่ ด้านข้างให้อยู่เท่ากับเส้นที่เราจะขีดลงมาเพื่อโค้งคอหลัง ให้มันได้แบบนี้ อันนี้เท่ากันอันนี้เท่ากันแล้วเราก็ขีดลงมาประมาณ3กระเบียดหรือ1นิ้ว นะคะแต่พี่รีกำหนดให้อย่างน้อย3กระเบียดนะคะติ๊กไว้ก่อน จุดนี้แหละที่เราจะโค้งมาหาคอหลัง เวลาโค้งมันก็ เราก็ต้องแต่งเส้นนะไม่ใช่แบบอุ้ย3กระเบียดแล้วฉันต้องเป๊ะมันก็ต้องมีการแต่งเส้นบ้าง ไม้บรรทัดโค้งใช้จุดไหนก็ได้ที่โค้งแล้วมันสวยนะคะใช้ได้หมดเลยทุกมุม นะคะสมมติว่าตัวนี้นะ พี่รีโค้ง ช่วงนี้เราก็ขยับนิดนึงไม่งั้นข้างคอมัน จะเป็นเหลี่ยมนะคะมันจะต้องโค้งรับกันแบบนี้ อันนี้เส้นตรง แล้วค่อยๆโค้งนะคะ อันนี้คือวิธีการโค้งคอ แล้วถ้าเราโค้งโดยไม่ขีดตั้งฉากลงมาแบบนี้ล่ะ สมมุตินะ ไม่อยากตั้งฉากอ่ะ ไม่รู้อ่ะ รู้แต่ว่าจุดนี้จะโค้ง เราก็โค้งไปเลยอะไรเงี้ย เราก็โค้งไปเลย โค้งสมมตินะ แบบนี้ไปเลย เวลาไปประกอบกับชิ้นหลัง มันจะเป็นแหลมแหลมเหลี่ยมเหลี่ยม คือมันไม่เข้าล็อกอ่ะ มันไม่ต่อเนื่องกัน เพราะฉะนั้นแบบนี้ไม่เอาเนาะ ค่อยๆฝึกนะคะ ถ้าเป็นมือใหม่อ่ะ มันเป็นเรื่องปกติที่เราทำออกมาแล้วมันจะผิดบ้าง หรือมันไม่สวย เป็นเรื่องปกติ พยายามทำซ้ำๆแล้วฝึกบ่อยๆ ต่อมาช่วงไหล่ตรงนี้เหมือนกัน ช่วงไหล่ให้มันตั้งฉากเสมอนะคะ ทั้งหน้าทั้งหลังนะคะ สมมติว่าเราขีดแบบนี้มาแล้วใช่ไหม เราก็เอาไม้บรรทัดนะคะ วางตรงริม ด้านริม ให้ฝั่งตรงนี้เท่ากับเส้นกระดาษของเรานะคะ เส้นที่เรา ทำขีดไว้นะคะ ที่เราขีดไว้เนาะ ให้เขาอยู่ลักษณะแบบนี้นะคะ ริมข้างเป็นริมที่เป็นไหล่กว้างของเรา เราก็ขีดตั้งฉากลงมา อันนี้ก็เหมือนกันนะคะ ตั้งฉากลงมา แต่ว่าปกติตอนที่เรายังไม่ได้เผื่อเย็บใช่ไหม เราก็จะตั้งฉากเส้นนี้ใช่ไหม เนี่ย เส้นเนี้ย ก็วางแบบนี้ อันนี้คือการตั้งฉากนะคะ ไม้บรรทัดริมบน ด้านข้าง ตรงกับเส้นเย็บ ตั้งฉาก อันนี้แหละคือการตั้งฉาก แต่ในส่วนของไหล่นั้น อาจจะไม่ใช่แค่1นิ้ว อาจจะยิงยาวมานิดนึงนะคะ โดยประมาณนะทุกคน โดยประมาณ ถ้าเราวัดจากจุดนี้นะ โดยประมาณอยู่ที่ประมาณ3 ประมาณ3เซนติเมตร 3เซนติเมตร เท่ากับเท่าไหร่เอ่ย ประมาณ1นิ้ว นิ้วครึ่ง ประมาณไม่เกินนิ้วครึ่งนะคะ นิ้ว1กระเบียดหรือนิ้วครึ่งก็ได้นะคะ ช่วงนี้ที่เราจะขีดแบบตรงๆนะคะ ประมาณ1นิ้ว1กระเบียดดีกว่า จากจุดนี้นะคะ ประมาณ1นิ้ว1กระเบียด จุดนี้ควรจะเป็นเส้นตรง ควรจะเป็นเส้นตรงนะ ถ้าพี่รีขีดแบบขีดตรงลงมานะ มันจะเป็นเส้นนี้ เส้นข้างนอก ที่ขีดตรงเมื่อกี้นะ ตั้งฉากแล้วขีดตรงเป็นเส้นด้านนอก แต่เมื่อกี้พี่รีบอกว่าจากจุดตรงนี้ลงมาอย่างน้อยๆนะคะไม่ใช่อย่างน้อยๆ อย่างมากสุดก็ไม่เกิน1นิ้วครึ่งสำหรับพี่รีนะ อันนี้ตัวเลขโดยประมาณ หรืออย่างน้อยๆควรที่จะอยู่จากจุดนี้นะคะ อยู่ที่ประมาณ1นิ้ว1กระเบียดก็ได้1นิ้วครึ่งก็ได้ ถ้าไซส์ใหญ่ อันนี้ควรจะเป็นเส้นตรงหรือเส้นตั้งฉากลงมา แล้วหลังจากนั้นเขาค่อยๆโค้งนะคะ ค่อยๆโค้ง เหมือนตัวเนี้ย มันเริ่มโค้งเข้ามาข้างในแบบนี้ใช่ไหม แต่เส้นตั้งฉากตรงของเขาอยู่ข้างนอก ที่เหลือจากนั้นนะคะเขาก็คือแบบโค้งไปตามธรรมชาติของเขาเลย โค้งไปตามธรรมชาติ แล้วเราก็เผื่อเย็บออกไปข้างนอก นะคืออย่างน้อยๆอ่ะด้านบนตรงนี้ตรงมุมตรงนี้เขาต้องตั้งฉาก นะอันนี้ต้องดูซ้ำๆนะคะต้องดูซ้ำๆต่อมาตรงนี้ล่ะตรงนี้ก็จะเป็นตัวที่เชื่อมต่อกับวงแขนของชิ้นหลังโอ้ชิ้นหน้าเนาะอันนี้เป็นชิ้นหลังนะคะหน้าหลังทำเหมือนกันนะ จุดนี้เหมือนกัน อะไรที่มันโค้งๆนะคะแล้วเราไปต่อกันอ่ะมันต้องตั้งฉากตรงนี้ ไม่ว่าเราจะทำชายตรงหรือชายอะไรก็ตามนะพี่รีจะเน้นตรงข้างนะคะตรงข้างนี้เลย ตรงนี้เลยนะคะ ให้ริมนี้นะคะให้อยู่เท่ากันส่วนด้านข้างให้อยู่เท่ากับด้านใต้รักแร้แบบนี้ อันนี้เราจะได้เส้นตั้งฉาก แล้วเราก็ขีด ร่างๆนะคะไม่ต้องขีดเยอะนะแบบขีดให้เรารู้เฉยๆว่าอันนี้คือเส้นตั้งฉากหรือเส้นตรง หรือถ้าเป็นไม้บรรทัดแบบนี้จะง่ายเพราะมันยาว แบบลากลงไปเราก็แค่วางริมให้เขาเท่ากับเส้นที่เราขีดด้านนี้ก็ให้เขาเท่ากับใต้รักแร้เราแค่นี้ อันนี้จะง่ายนะคะแล้วก็ขีด ร่างมาเลยแต่เดี๋ยวพี่รีใช้ตัวนี้แล้วกันนะคะเอาใช้สีน้ำเงินดีกว่า นะคะ อันนี้คือตั้งฉากแต่เราไม่ได้ใช้นะแต่ว่าพี่รีขีดให้เห็นเราจะได้ มอง อันนี้นะตั้งฉากสมมติ ขีดตั้งฉากออกไปซึ่งตัวนี้ทำไมมันเฉียงทำไมมันเฉียงเพราะอะไรเพราะว่า พี่รีทำชายบานๆทำชายบานๆมันก็เลยออกมาในลักษณะนี้แต่นี่แหละคือ เส้นตั้งฉากที่เราต้องการ นะคะ แต่ถ้าเราทำชายตรงนะคะเส้นตั้งฉากที่ได้มันก็จะตรงนะมันไม่เฉียงแบบนี้นะทุกคน แต่ตรงนี้ไม่เกี่ยวไม่เป็นไร ต่อมานะคะวัดจากริมเลย เพราะว่าอันนี้เราเผื่อเย็บแล้ววัดจากริมเข้ามาโดยประมาณนะคะโดยประมาณอยู่ที่1นิ้วนะคะใต้รักแร้พี่รีกำหนดให้1นิ้ว จากริมเลยนะ เข้ามาประมาณ1นิ้วติ๊กเบาๆ ประมาณนี้แหละเราจะโค้งมาหาช่วงแบบข้างบนน่ะ นั่นหมายความว่าช่วงนี้ เราจะใช้เส้นเดิม ใช้เส้นตรงนะคะตรงนี้ใช้เส้นตรงเข้ามา แล้วเขาค่อยๆโค้งนะคะค่อยๆโค้ง ค่อยๆโค้งขึ้นบน ค่อยๆโค้งขึ้นบนแต่ว่าขอแค่ตรงนี้ให้เขาเป็นเส้นตรง เพราะอะไรเพราะเวลาไปประกอบกัน มันจะรับกันนะคะมันจะรับกันเหมือนแบบนี้เนี่ยอันเนี้ย ชิ้นหน้าชิ้นหลัง เขาจะรับกัน แต่ถ้าเราไม่ขีดเป็นเส้นตั้งฉากออกมานะคะเวลาประกอบออกมามันอาจจะแบบแหลมๆแบบนี้มันอาจจะแหลมๆแบบนี้ นะคะคือบางที เย็บออกมามันอาจจะไม่โอเคนะคะสมมุติว่าเราไม่โค้งแบบนี้ล่ะเราจะโค้งแบบ ตามใจฉันแบบนี้ได้ไหมเนี่ยโค้งแบบนี้เลยรู้ว่าบ่าเราตรงนี้แล้วเราโค้งมาแบบนี้เลยได้ไหม โค้งมาแหลมๆมาแบบนี้ พอไปประกอบชิ้นหลังมันก็จะแหลมๆมันจะแหลมๆมันใส่ไม่ค่อยสบายมันใส่ไม่ค่อยสบายค่ะเพราะฉะนั้นแบบนี้เราไม่เอาเนาะเราเอาแบบนี้ ค่อยๆโค้งไป อันนี้คือจุดหลักๆเลยนะคะคือควรจะตั้งฉาก จุดหลักๆข้างคอไหล่และก็ตำแหน่งนี้ควร ตั้งฉาก เวลาเราทำการโค้งหน้าหลังเหมือนกันเลย นะ